รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แล้วตุนอยากเรียนคณะอะไรอ่ะ
ดุริยางค์
แล้วฉันจะคอยดูว่าไอ้พรสวรรค์ด้านดนตรีที่เธอมีเนี่ยมันจะช่วยให้เธอเอาตัวรอดในชีวิตจริงได้ไหม
ตุนจะไม่แอดมิชชั่นนะพ่อ
ตุลเพราะว่าวันนี้เนี่ยตุลทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนดีกว่านะ
แต่ทำไมวะมันไม่ได้ตามที่กูต้องการสักทีวะตุลฮะ
โถยตุล มึงไปเป่าแซกให้ได้มาตรฐานพี่วิงก่อนดีไหมวะ ก่อนจะแซวกูเนี่ย เอา
เอ้ยพี่คือผมไม่ได้สั่งอะ
เราสั่งเอง ว่าแต่ เดินตามเรามาทำไมอ่ะ ชอบเราเหรอ
ก็ทำแบบนี้แหละนะ คงจะเจริญหรอกฮะอนาคตคงจะมีหรอก
ช่วยติวให้ผมหน่อยนะแม่ครับ
แหมอย่างนี้ก็ต้องเจอกันบ่อยขึ้นนะดิ
ก็ดีอะสิ
สนับสนุนโดยกานิเย่เพียวแอคทีฟมัทฉะขจัดความมันล้ำลึกไม่สิวไม่มันต้องลองกานิเย่
บทสรุปหนึ่งที่ผมได้จากการใช้ชีวิตวัยรุ่นก็คือ ถ้าเราอยากให้ทุกอย่างราบรื่นและเป็นไปแบบที่หวัง เราก็ต้องพยายามให้เต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียน เรื่องที่ไม่ชอบ เรื่องความฝัน แล้วก็เรื่อง ความรัก ถ้าเราทุ่มเทกับมัน อย่างน้อย มันก็คงได้อะไรกลับมาบ้าง
เอามาให้กูนี่ เดี๋ยวเล่นให้ดู
ตุล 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 กินข้าว เมื่อคืนก็ไม่ค่อยอยากจะรีบนอน เห็นไหมตอนเช้าก็ไม่ค่อยอยากจะตื่น
ก็ผมต้องอ่านหนังสือนี่ครับ
เพราะว่าตุลหักโหมมากเกินไปไหม ทั้งต้องซ้อมดนตรี และยังต้องมาเรียนพิเศษกวดวิชาเพิ่มเติมอีก
ไม่หรอกครับ ผมว่าตั้งแต่พี่มิวมาติวให้ผมอะ ผมเข้าใจวิชาเคมีขึ้นเยอะเลย และที่แน่ๆ เทอมนี้ผมไม่น่าจะตกด้วย
แต่มันก็กินเวลาที่ลูกควรจะได้พักผ่อนนะ ทำไมไม่เลือกทำสักอย่างล่ะ ว่าควรจะเรียนพิเศษ หรือควรจะซ้อมดนตรี
มันก็สำคัญกับผมทั้งคู่อะครับ ผมอยากให้มันออกมาดีทั้งสองอย่างอะ
เอาละ ดูแลตัวเองแล้วกัน อย่าลืมว่า อะไรสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตคนเรา พ่อไปทำงานละ ไปนะ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ในการแข่งขัน Thailand Youth Jazz Championship ปีนี้ วงของโรงเรียนเราจะต้องคว้าถ้วยรางวัลชนะเลิศมาให้ได้พูดตรงๆนะ ด้วยความที่เราไม่ได้รับรางวัลอะไรมาหลายปีแล้วผอ.ก็เลยเริ่มเพ่งเล็ง นั่นหมายความว่าถ้าเรายังไม่ได้รางวัลอะไรมาอีก ห้องซ้อมของเราอาจจะถูกยกไปให้ชมรมอื่น แล้ววงเราก็อาจจะถูกสั่งยุบ10 ปีแล้วนะเว้ย ที่รุ่นพี่ของเราตั้งวงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นบันไดให้พวกเราได้สานฝันของตัวเองอะ ทางเดียวที่เราจะรักษาวงนี้เอาไว้ให้น้องๆได้นั้นก็คือเราจะต้องคว้าแชมป์ของปีนี้มาให้ได้ ดังนั้น พี่ก็เลยจะขอเพิ่มเวลาซ้อม จากนี้ไปเราจะเลิกดึกขึ้น
แล้วอย่างนี้จะมีเวลามาติวกับเราเหรอ
ก็มีสิ พี่ก็เห็นนี่ว่า2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผมก็ทำได้ดี
แต่ว่าช่วงเนี้ยเธอซ้อมหนักขึ้น แล้วที่จะเรียนอ่ะมันยากขึ้นด้วยนะ
อ่ะ ข้อสอบที่พี่ให้ผมไปทำอ่ะ ผมทำเสร็จแล้วนะ
เราห่วงว่าเธอจะไม่ไหวอ่ะ เวลาเราติวใครอ่ะ เราจริงจังนะ
พี่จริงจังแค่ไหนอ่ะ ผมก็จริงจังแค่นั้นแหละ
เราจะไม่เหนื่อยใช่ไหม
ก็ เวลาที่ได้อยู่กับ สิ่งที่ชอบอ่ะ มัน ไม่เหนื่อยหรอก
เออแล้วจะคอยดู ติวต่อได้แล้ว ทำข้อนี้ให้ดูหน่อย ทำข้อนี้ให้ดูหน่อย เร็ว ทำ
คิดเหมือนกูไว้เคฟ กูว่าช่วงนี้ตุลแม่งมีความรักชัวร์
ทำไมวะ
มึงไม่สังเกตเหรอ2 อาทิตย์หลังมาเนี้ยแม่งหายหน้าชวนไปไหนก็ไม่ไป
เอา ก็ไอ้ตุนมันมีซ้อมดนตรีเสร็จแล้วมันก็ไปเรียนกวดวิชาต่อมันจะเอาเวลาไหนไปมีความรักวะ
ก็ที่ติวเตอร์ผู้หญิงคนนั้นไง ปกติตุลมันเป็นคนสนใจเรื่องคะแนนที่ไหน กูว่านะ แม่งไปเกี่ยวผู้หญิงคนนั้นชัวร์แม่งไม่ได้ไปติวหรอก
เดี๋ยว ไอ้ก๊อก ตุนไม่ใช่มึงนะที่จะหายใจเข้าออกเป็นเรื่องผู้หญิงตลอดเวลา ว่าแต่ ไอ้ตุนทำไมวะ
กูก็ไม่ทำไม เพื่อนมีความรักกับกูก็ยินดี แต่กูก็แค่แบบ มึงจะมีอะไรก็ไม่เห็นต้องทิ้งเพื่อนหรอวะ
มันจะไปยุ่งอะไรกับมันเนี่ย เออก๊อก งั้นแค่นี้ก่อนนะมึง
เออ
ชามะนาวแก้วหนึ่งแล้วกันครับ ครับ พอดีเลย ครับ
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ มองไปไม่มีหนทางชีวิตฉันต้องล้มลงใช่ไหม หัวใจคำราม ฟ้า
สนับสนุนโดยกานิเย่เพียวแอคทีฟมัทฉะขจัดความมันล้ำลึกไม่สิวไม่มันต้องลองกานิเย่
ถามจริงนะยาย ยายมีปัญหาอะไรกับพ่อผมอะพ่อผมถึงไม่ชอบยายขนาดนั้นอะ
ฉันน่ะไม่มีปัญหาอะไรกับพ่อแกหรอกแต่พ่อแกน่ะแหละมีปัญหากับฉัน
กูเคยบอกมึงใช่ไหมว่ามึงเป็นคนเก่ง
พี่จะมาไม้ไหนเนี่ยครับ
มึงเล่นดนตรีตั้งแต่เด็กเนี่ยทำไมมึงไม่เข้าโรงเรียนดุริยางค์ตั้งแต่จบม.ต้นวะ
พ่อผมอยากให้เรียนม.ปลายก่อนนะครับแล้ว ค่อยไปเข้าทีเดียวครับ
มึงคือความหวังของวงเรานะเว้ย
จะออกไปแต่ขอบฟ้า แต่เหมือนว่าโชคชะตาไม่เข้าใจ ออกไปแต่ขอบฟ้า สุดท้ายแม้โชคชะตาไม่เข้าใจ ยังคงมองไปไม่มีหนทางแต่รู้ว่าฉันต้องไปต่อไป